นอกก็ดึงดูดสายตาด้วยกระจังหน้าทรงใหม่ที่บางเฉียบ ไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวลมและโครงสร้างตัวถังที่ถูกออกแบบมาให้ช่วยลดแรงต้านอากาศ เส้นสายของตัวรถเรียบแต่แฝงไปด้วยความดุดัน ทำให้โคโรล่ารุ่นนี้ดูหรูหราและมีพลังยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่และช่วงล่างที่กว้างขึ้นช่วยเสริมภาพลักษณ์สปอร์ต ทำให้เหมาะทั้งกับวัยรุ่นและครอบครัว ส่วนท้ายรถก็ดูพรีเมียมมากขึ้นด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ฝากระโปรงท้ายเรียบหรูและท่อไอเสียคู่ที่เสริมความสปอร์ตทันสมัย ด้านสมรรถนะโตโยต้าได้ออกแบบให้ Corolla สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มีดีเพียงรูปลักษณ์แต่ยังขับสนุกและตอบสนองได้ดีใต้ฝากระโปรงมาพร้อมเครื่องยนต์ Dynamic Force สองจุดศูนย์ ลิตรที่เน้นสมดุลทั้งกำลังและความประหยัดน้ำมัน สำหรับผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมรุ่นไฮบริดยังคงเป็นไฮไลท์มอบอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยมและการเร่งที่นุ่มนวล เหมาะทั้งการขับในเมืองและทางไกล ระบบช่วงล่างและพวงมาลัยถูกปรับปรุงใหม่ให้มั่นใจยิ่งขึ้นในการควบคุม การเร่งแซงตอบสนองทันใจและเกียร์ ซี วี ที ถูกปรับให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นขึ้น อีกทั้งยังมีการเก็บเสียงที่ดีขึ้น ทำให้ห้องโดยสารเงียบและสบายยิ่งขึ้นเมื่อขับทางไกล ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense ที่มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบป้องกันการชนล่วงหน้า เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Corolla สองพันยี่สิบหก นำเสนอความสบายที่ผสมผสานกับเทคโนโลยีทันสมัยโดยไม่ซับซ้อนเกินไป ภายในถูกออกแบบให้กว้างขวางใช้วัสดุคุณภาพสูงทั่วทั้งแผงคอนโซลและเบาะนั่ง ห้องคนขับถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย มาพร้อมหน้าปัดดิจิทัลและจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ผู้โดยสารตอนหลังก็มีพื้นที่ขากับศีรษะกว้างขวาง เหมาะสำหรับการใช้งานในครอบครัว เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีให้เลือกทั้งแบบผ้าและหนังตามระดับรุ่น ระบบปรับอากาศก็ทำงานได้ดีกระจายความเย็นทั่วทั้งห้องโดยสาร และยังมีช่องเก็บของวางไว้อย่างชาญฉลาด ในด้านราคา Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก Japan ยังแข่งขันได้อย่างยอดเยี่ยมรุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ในช่วงราคาที่เอื้อมถึงได้ง่าย ส่วนรุ่นท็อปและรุ่นไฮบริดจะมีราคาสูงขึ้นเล็กน้อยตามฟีเจอร์และสมรรถนะที่เพิ่มเข้ามา แต่โดยรวมแล้ว Corolla ยังคงเป็นรถซีดานที่คุ้มค่าให้ทั้งความน่าเชื่อถือสมรรถนะและความล้ำสมัยสรุปได้ว่า Toyota Corolla Japan รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความทนทานเหนือกาลเวลาและนวัตกรรมสมัยใหม่อย่างลงตัว เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มรถซีดาน และเป็นคำตอบที่เหมาะสำหรับใครก็ตามที่มองหารถยนต์ที่สวย ปลอดภัยและประหยัด นอกก็ดึงดูดสายตาด้วยกระจังหน้าทรงใหม่ที่บางเฉียบ ไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวลมและโครงสร้างตัวถังที่ถูกออกแบบมาให้ช่วยลดแรงต้านอากาศ เส้นสายของตัวรถเรียบแต่แฝงไปด้วยความดุดัน ทำให้โคโรล่ารุ่นนี้ดูหรูหราและมีพลังยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่และช่วงล่างที่กว้างขึ้นช่วยเสริมภาพลักษณ์สปอร์ต ทำให้เหมาะทั้งกับวัยรุ่นและครอบครัว ส่วนท้ายรถก็ดูพรีเมียมมากขึ้นด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ฝากระโปรงท้ายเรียบหรูและท่อไอเสียคู่ที่เสริมความสปอร์ตทันสมัย ด้านสมรรถนะโตโยต้าได้ออกแบบให้ Corolla สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มีดีเพียงรูปลักษณ์แต่ยังขับสนุกและตอบสนองได้ดีใต้ฝากระโปรงมาพร้อมเครื่องยนต์ Dynamic Force สองจุดศูนย์ ลิตรที่เน้นสมดุลทั้งกำลังและความประหยัดน้ำมัน สำหรับผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมรุ่นไฮบริดยังคงเป็นไฮไลท์มอบอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยมและการเร่งที่นุ่มนวล เหมาะทั้งการขับในเมืองและทางไกล ระบบช่วงล่างและพวงมาลัยถูกปรับปรุงใหม่ให้มั่นใจยิ่งขึ้นในการควบคุม การเร่งแซงตอบสนองทันใจและเกียร์ ซี วี ที ถูกปรับให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นขึ้น อีกทั้งยังมีการเก็บเสียงที่ดีขึ้น ทำให้ห้องโดยสารเงียบและสบายยิ่งขึ้นเมื่อขับทางไกล ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense ที่มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบป้องกันการชนล่วงหน้า เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Corolla สองพันยี่สิบหก นำเสนอความสบายที่ผสมผสานกับเทคโนโลยีทันสมัยโดยไม่ซับซ้อนเกินไป ภายในถูกออกแบบให้กว้างขวางใช้วัสดุคุณภาพสูงทั่วทั้งแผงคอนโซลและเบาะนั่ง ห้องคนขับถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย มาพร้อมหน้าปัดดิจิทัลและจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ผู้โดยสารตอนหลังก็มีพื้นที่ขากับศีรษะกว้างขวาง เหมาะสำหรับการใช้งานในครอบครัว เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีให้เลือกทั้งแบบผ้าและหนังตามระดับรุ่น ระบบปรับอากาศก็ทำงานได้ดีกระจายความเย็นทั่วทั้งห้องโดยสาร และยังมีช่องเก็บของวางไว้อย่างชาญฉลาด ในด้านราคา Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก Japan ยังแข่งขันได้อย่างยอดเยี่ยมรุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ในช่วงราคาที่เอื้อมถึงได้ง่าย ส่วนรุ่นท็อปและรุ่นไฮบริดจะมีราคาสูงขึ้นเล็กน้อยตามฟีเจอร์และสมรรถนะที่เพิ่มเข้ามา แต่โดยรวมแล้ว Corolla ยังคงเป็นรถซีดานที่คุ้มค่าให้ทั้งความน่าเชื่อถือสมรรถนะและความล้ำสมัยสรุปได้ว่า Toyota Corolla Japan รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความทนทานเหนือกาลเวลาและนวัตกรรมสมัยใหม่อย่างลงตัว เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มรถซีดาน และเป็นคำตอบที่เหมาะสำหรับใครก็ตามที่มองหารถยนต์ที่สวย ปลอดภัยและประหยัด นอกก็ดึงดูดสายตาด้วยกระจังหน้าทรงใหม่ที่บางเฉียบ ไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวลมและโครงสร้างตัวถังที่ถูกออกแบบมาให้ช่วยลดแรงต้านอากาศ เส้นสายของตัวรถเรียบแต่แฝงไปด้วยความดุดัน ทำให้โคโรล่ารุ่นนี้ดูหรูหราและมีพลังยิ่งขึ้น ล้ออัลลอย